Hobby Bear
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่น คุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับมีงาน P-Bandai ที่ดองไว้สักพักหนึ่งแล้ว กำลังเปรี้ยวได้ที่เลย <laughs> เอามารีวิวให้ดูกันนะครับ นั่นก็คือ จันจันจันไฮเกตหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Gundam Rose ครับ ดองได้ที่เลยครับ เหม็นเปรี้ยวเลย <laughs> ไม่ใช่ นั่นมันแหนม นะฮะ ก็ได้มานานแล้ว แล้วก็ตั้งอยู่นานแล้ว แล้วก็ลืมไปแล้วนะครับ ว่าน้องมาแล้วนะฮะ และที่สำคัญนะครับ ร้านยังไม่มาเก็บตังค์เลยนะครับ ร้าน เอ็กซ์ พี Hobby Store นะครับ ถ้าร้าน เอ็กซ์ พี Hobby Store ดูอยู่ ช่วยมาเก็บตังค์ฉันด้วยนะฮะ จะเก็บไว้นานเกินไปแล้วท่าน โอ้ย <laughs> อ่ะ ครับผมก็นะฮะโรสตัวนี้ก็ได้มาจากร้าน เอ็กซ์ พี Hobby Store นะครับ ก็ตอนนี้คือถ้าผมตามหา P-Bandai ตัวไหนอะไรยังไงอยู่ ผมก็จะรบกวนทางร้าน เอ็กซ์ พี หาให้นะครับ โรสกันดั้มตัวนี้เป็นยังไง เออ มีข้อมูลบอกนิดหน่อยนะ นี่ หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า สีก็น่าจะเป็นสีเดียวกับในการ์ตูนนะครับเอ่อต้องออกตัวนิดนึงนะ ถ้าผมเรียกสลับกันโรสกันดั้มหรือ Gundam Rose อะไรอย่างเงี้ยสลับกันไปสลับกันมาต้องขออภัยมานะตรงนี้นะครับ จะติดปากเรียกโรสกันดั้มมากกว่า Gundam Rose นะ อ่ะ อันนี้ต้องออกตัวนะตรงนี้นะครับ ก็เมื่อประกอบเสร็จแล้วตัวน้องก็จะเป็นแบบนี้ นี่เอ่อจากที่ดูอะตัวแอบเล็กอยู่นะครับ แต่ที่ชื่นชอบ ที่ดีงามของตัวนี้คือเขาให้เอฟเฟกต์เซตของชุดดอกกุหลาบมาด้วยเนี่ยเนี่ยนะ แต่ถ้าทำแต่ถ้าจะทำเหมือนในเนี้ย จะต้องรู้สึกว่าจะต้องใช้สองชุดมั้ง ก็คือซื้อโรสอะสองกล่อง นะฮะนี่เขาก็จะให้มาด้วย อ่าประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็น P-Bandai ที่ให้ของค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับ Gundam Rose ตัวนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดูงานดูพลาสติกข้างในกันดีกว่านะครับว่า Gundam Rose ตัวนี้จะเป็นยังไงไปไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับ มาเรามาเปิดกล่อง P-Bandai Gundam Rose กันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ตึง ยังไม่เจอ damage นะฮะ ยังไม่เจอสติกเกอร์ อ่ะ ถุงแรกนะครับ แผงสีฟ้า ก็แผงสีฟ้า นะ คือมันไม่มีรายละเอียด detail อะไรเลยอะเออ หรือว่ายังไม่เป็นส่วนที่ อ่ะ น่าจะเป็นนะฮะ เกราะต่างๆนะ นี่ ด้านหลังอ๋อนี่รายละเอียด detail มาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แผงสีขาว ก็จะเห็นแหละว่าตรงนี้น่าจะเป็นส่วนขาของน้องนะครับ แล้วก็เป็นส่วนเอวนะฮะ มีส่วนแขน อ่า อันนี้น่าจะเป็นส่วนหัวนะครับ น่าจะเป็นส่วนหัวนะ ของ Rose Gundam นะครับ เอาจริงๆก็ตัวงานเนี่ยน่าจะแยกสีแยกชิ้นมานะครับ แล้วประกอบรวมกันนะ เพราะว่าเนี่ยอันนี้แผงสีน้ำเงินนะฮะ อยู่ด้านนอก แล้วก็มีแผงสีเหลืองนี่ซึ่งอยู่นี่ อ่า มารับกับแผงสีน้ำเงินอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตัวงานแยกชี้แยกชี้อีกแล้ว แยกสีแยกชิ้นมาให้อย่างดีนะครับ นี่เขาของน้องอยู่ตรงนี้นะฮะ แผงด้านหลังก็น่าจะเป็นข้อต่อนะฮะ จอยต่างๆ พาสมือของ Rose Gundam นะครับ นะ มีมือกลางนิ้วมาให้ด้วย นี่เห็นไหม นี่ แล้วก็มีหมัดแบบกำหมัดแน่นๆ นี่มาให้ด้วยนะครับ ถุงถัดมา ถุงนี้ก็เป็นแผงสีน้ำเงินเข้มๆนะฮะ ไม่รู้เป็นแผงเอ่อไม่มั่นใจว่าเป็นส่วนไหนนะนะครับ แล้วก็แผงตรงกลางสีแดงนะฮะ ก็เราก็จะเห็น funnel ดอกกุหลาบเห็นไหมนี่มี funnel ดอกกุหลาบอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเท้าอ่าก็จะมีรายละเอียด detail นะ ในส่วนของเท้านะครับ และเป็นแผงสีดำน่าจะเป็นก็ในส่วนโครงด้านในของไอพ่นของกระโปรงน่าจะนะ อันนี้อันนี้เดาเอาทั้งนั้นเลยนะ อ่านะครับ นี่ถุงถัดมา นี่แหละของแถมที่ดีงาม อ่ามีสติกเกอร์นะครับ มาให้อยู่หน่อยหนึ่งนี่อันนี้นะครับเป็นชุดเซตนะ ที่เอาไว้เล่นกับ funnel ดอกกุหลาบ สีฟ้าสวยเลย แล้วก็ตรงนี้มีดาบเลเซอร์มาให้สองเล่มนะครับ สั้นๆ นี่ และ เฮ้ย match matching โคตรดี คือฐานเป็นสีฟ้า เออ ทั้งเซตนี่ แล้ว funnel เออเอฟเฟกอ่ะ ไม่เรียก funnel ก็ได้เอฟเฟกก็เป็นสีฟ้า เฮ้ย match โคตรดีอ่ะ เฮ้ย match โคตรดีจริง อันนี้ดีจริง อันนี้ฉันเฮ้ยจริงนะ เออ อันนี้ดีนะครับ Rose Gundam จัดว่าดีนะฮะ อ่า ก็นะครับ มีไม่เยอะ มีแค่นี้ นะครับ ก็ถึงเกียรติคู่มือ P-Bandai มากๆเลย คือไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีสี ไม่มีรูป ไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> มาแบบแบบนี้เลยนะฮะ มานับแผงกันดีกว่า มีทั้งหมดกี่แผง ก็จะนับรวมฐานนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ รวมฐานนะครับ อ้อ สิบเอ็ด นะฮะ สิบเอ็ด รวมฐาน แล้วก็มีสติกเกอร์ หนึ่ง อันนะครับ ที่เราเห็นไปแล้วนะฮะ ขั้นตอนการประกอบเขาก็ให้ประกอบจากตัวก่อนนะครับ อ่า จากตัวนะครับ มาประกอบหัว นะฮะ แล้วก็มาประกอบแขน นะครับ มาประกอบขา นะครับ มาประกอบกระโปรง นะฮะ เอ่อ มาประกอบเขาเรียกอะไรอ่ะ ผ้าคลุมตรงหัวไหล่นะฮะ ในส่วนหัวไหล่นะ แล้วก็ประกอบหัวไหล่ซ้ายหัวไหล่ขวา ถึงจะมาประกอบฐานนะครับ อ่า แล้วก็เขาก็จะสอนว่า เอ่อ เซต funnel เนี่ย เซตยังไง อะไรยังไงนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ ก็ถ้าดูอาจจะงงๆนิดนึง แต่ถ้าเดี๋ยวตอนที่เราเซตเองเนี่ย น่าจะ ไม่งงนะครับ น่าจะไม่งงนะ อ่า ก็ดูแล้วเนี่ย เขาตัวงานเนี่ย คือบางทีเราดูอ่ะ เหมือนมันไม่มีรายละเอียด detail ใช่ไหม แต่ตัวงานมันเป็น layer ไว้แก เห็นป่ะ ยกตัวอย่าง for example ส่วนหัว เห็นไหม จะเป็นชิ้นสีขาวก่อน แล้วก็มาเป็นชิ้นสีน้ำเงิน แล้วถึงจะมีชิ้นสีเหลืองแปะเข้าไปอะไรอย่างนี้ อ่า ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องขอบอกว่าเขาน่าจะทำตาม ในทีวีนะฮะ ในอนิเมะนะ รายละเอียด detail อะไรอาจจะยังมีไม่เยอะนะครับ แต่ก็ไม่แน่ อ่ะ เอาเป็นว่าเราไม่มานั่งมโนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบนะฮะ Gundam Rose ตัวนี้ให้เสร็จแล้วมาดูกันว่าตัวน้องจะมีรายละเอียด detail ดีไหม แยกสีแยกชิ้นมาให้สวยไหมนะฮะ ควรค่าแก่การเก็บไหม เออ อ่ะ ไป ไปประกอบกันเลยครับ ตาตาดาตาแดน แล้วผมก็ประกอบ Gundam Rose เสร็จแล้วนะครับ แน่ให้ดูใกล้ๆ โอ้ เฮ้ย สวยและดีและเท่นะครับ จัดว่าดีมากๆเลยนะ Gundam Rose ตัวนี้ต่อไม่ยากครับ ต่อแป๊บๆก็เสร็จและที่สำคัญไม่มีจอย พี ซี นิ่มๆเลยแก เออ อันนี้จัดว่าดีงามมากๆเลยนะครับ รูปทรงจุดขยับทำออกมาได้ดีนะครับ ทำออกมาได้ดีนะ แต่หลายคนอาจจะบ่นว่าโรสตัวนี้ตัวเล็กหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ในเรื่อง G Gundam ส่วนใหญ่ เอ่อกันดั้มใน G Gundam มันก็จะตัวเล็กหน่อยหนึ่งนะครับ มาวัดความสูงกันดีกว่า ความสูงนะครับจากเท้าถึงเข่าประมาณ สิบสอง เซนนะครับ ประมาณ สิบสอง เซนนะ โดยรวมค่อนข้างชอบครับ ค่อนข้างชอบจุดขยับเนี่ยขยับได้ดีนะ ในส่วนของผ้าคลุมก็เปิดออกได้หมดเลยอ่าแบบนี้นะฮะทำให้เราขยับได้ เยอะแยะมากมาย นะครับ โพสท่าได้หลากหลายนะฮะ ขางอได้แบบนี้นี่อ่า นะครับโพสท่าต่อสู้ได้ดีเลยแหละนะครับ จัดว่าดีนะครับสำหรับ Rose Gundam ตัวนี้แต่เสียอย่างเดียวมันเป็น P-Bandai นะจ๊ะข้อควรระวังในการต่อตัวนี้มีอะไรไหมก็หลักๆเลยจากที่ต่อมาจุดที่ควรระวังนะครับ มีอยู่สองจุดใหญ่ๆเลยนั่นก็คือ เขา นะฮะบางนิดนึงและ เห็นตรงสีแดงนี้ไหมอ่าชิ้นส่วนสีแดงอันนี้นะครับ ระวังกระเด็นหลุดหายเวลาประกอบนะฮะบอกเลยว่ากระเด็นหลุดหายนี่หูเป็นรูหลูเป็นหู หูเป็นรูแน่นอนนะครับ ชิ้นสีแดงนี้นะฮะเวลาตอนประกอบก็ระวังระวังกันให้ดีๆนะครับ ในส่วนของ Gundam Rose ตัวนี้จะไม่ค่อยมีรายละเอียด detail อะไรนะครับ แต่เขา แยกสีแยกชิ้นมาให้แบบชัดเจน เออ อันนี้คือดีนะฮะ ชดเชยเรื่องรายละเอียดของตัว Rose Gundam นะ แต่เอาจริงๆก็คือเขาทำตามทีวีซีรีส์นะครับ ในทีวีเนี่ยก็ไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ นี่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งเห็นไหม ดูอย่างหน้าอกเนี่ยเขาแยกสีแยกชิ้นมาให้แบบเออดีอ่ะดีอ่ะดูอยู่ช่วงขา เนี่ยคือแยกสีแยกชิ้นมาให้ดีมากๆเลยนะฮะสติกเกอร์ที่ให้มามีน้อยมากเออติดสติกเกอร์น้อยมากนะครับตอนแรกคิดว่าตัวนี้จะติดสติกเกอร์เยอะเหมือนกันไม่เยอะเลยนิดเดียวเองนะครับและในเรื่อง G Gundam หุ่นทุกตัวสามารถที่จะปลด cockpit ด้านหลังได้อ่าแน่นอนตัวนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ ตึงตึงตึงแบบนี้นะฮะแล้วก็พับมาเป็นยานได้ เฮ้ย อึ๊บ อ่าเป็นแบบนี้ได้ นะครับ นี่ เออจัดว่าดีนะแล้วก็ใครที่เก็บสาย G Gundam ก็ไม่ควรพลาด Rose Gundam ตัวนี้ Gundam Rose ตัวนี้นะครับนี่ เขาให้อะไรเรามาบ้างอย่างแรกเลยนะครับให้พาสมือให้พาสมือถืออาวุธนะครับเอาไว้ถือดาบนั่นเองอ่า นี่ให้มาคู่หนึ่ง นะครับพาสมือนะฮะไว้ถือดาบ หมัดที่อยู่ตรงนี้คือเป็นหมัดกำหมัดแน่นๆเลยนะอ่าอันนี้ก็ให้มาคู่หนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งคือมือกลางนิ้วเหมือนมือชี้นิ้วแบบนี้ นี่ ให้มาข้างเดียวให้มาข้างเดียวนะครับ ดาบนะฮะนี่ ให้ตัวดาบมาสองอันนะครับแต่ว่ามีด้ามดาบอยู่แค่อันเดียวนะครับใช้แค่อันเดียวนะอีกอันหนึ่งเขากากบาทไว้นะครับนี่นะครับ และ funnel กุหลาบเออฉันเห็นอันนี้ปุ๊บฉันคิดถึงไอ้นี่ทันทีเลยอะเออปิยันลาปิยันได้ลิ้นพันปิยันลาปิพูดไม่ได้ปิยันปี <laughs> อายอะไรนะท่าของไอเนี่ยอโฟดิเทเออปิยันยาโรสเออฉันพูดไม่ได้จนจบนะฮะอ่ะตามนั้นนะครับนี่อันนี้ก็คือ funnel กุหลาบนะครับที่จะเอาไว้เล่นกับเอฟเฟกต์เซตนี้อ่า ก็ในเซตนะครับเขาจะให้อ่า funnel กุหลาบเนี่ย นี่อันนี้นะมาทั้งหมดสี่อันนะครับมาทั้งหมดสี่อันนะนี่ นะครับแล้วก็ตัวเซตเนี่ยก็ให้มาทั้งหมดสี่แกน นะครับเดี๋ยวตอนถ่ายรูปจะเอาไปเซตกับฐานให้ดูแล้วกันนะว่าเซตยังไงนะครับเวลาตั้งแล้วเป็นแบบไหนนะครับและสุดท้ายเลยนะครับเขาให้ฐานมาด้วยซึ่งที่ฉันชอบก็คือสีฐานกับสีของเอฟเฟกต์ มัน match กันว่าเอออันนี้คือดีนะอันนี้คือดีนะฮะอ่ะสวยนะครับและที่สำคัญคือเมื่อมันเป็นสีฟ้าแก มันตัดกับสีดอกกุหลาบอย่างดีเลยอ่ะ เออ funnel กุหลาบมันจะเด่นขึ้นมาเลยนะอันเนี้ยจัดว่าดีมากๆนะฮะนี่ จัดว่าดีนะและฉันก็ยังพูดชื่อของท่าของอโฟดิเทไม่ได้เลยนะอะไรนะปิยันยาโรส <laughs> ก็ยังเท้าพูดไม่ได้นะครับนี่นะครับให้มาสี่อันนะฮะเอฟเฟกต์สี่ชุดนะครับใครอยากได้เยอะกว่านี้หรือใครอยากได้หัวไหล่นะครับคุมสองข้างก็ต้องซื้อสองชุดนะจ๊ะ อ่าตามนั้นเลยครับผม อันนี้ก็เป็นคร่าวๆกลมๆของ Gundam Rose ตัวนี้นะครับเน้นย้ำอีกครั้งว่า Gundam Rose ตัวนี้เป็นงาน P-Bandai นะจ๊ะ อ่ะเอาละครับเดี๋ยวผมไปจับ Gundam Rose ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงไป ไปดูกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ P-Bandai High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Gundam Rose ตัวแน่สำหรับผมปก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 โป่งให้เลยนะครับ ต่อง่ายไม่ยุ่งยากอะไรเลย ที่สำคัญสติกเกอร์น้อยตัวงานแยกสีแยกชิ้นมาให้อย่างดีเลยนะครับ จุดที่ควรระวังที่เพิ่งเจอก็คือว่าตัวเอฟเฟกต์นะครับกับส่วนโล่เนี่ยมันจะมีเขี้ยวในการล็อกตัวเอฟเฟกต์กับตัวโล่ตรงหัวไหล่อ่ะผมขอเรียกตรงนี้ว่าโล่แล้วกันนะ ดูเขี้ยวดีๆนะครับดูเขี้ยวดีๆในการเสียบนะครับอย่าฝืนนะเพราะถ้าตัวเขี้ยวนี้มันเสียนะครับมันไม่สามารถที่จะเกาะกับตรงหัวไหล่ได้เลยอ่ะนะฮะอันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับเวลาเล่นกับเอฟเฟกต์ก็ระวังในจุดของเขี้ยวที่อยู่ตรงนี้นะฮะตรงปลายโล่ที่เอามาเชื่อมกับตัวเอฟเฟกต์ดีๆแล้วกันนะครับโดยรวมในความรู้สึกของผมค่อนข้างโอเคกับ Rose Gundam ตัวนี้นะครับชอบที่เขาให้ทั้งฐานให้ทั้งเอฟเฟกต์มาและที่สำคัญคือทั้งฐานทั้งเอฟเฟกต์ match กันมากแกเออสวยและดีเอออ่ะฉันให้ดูฉากเอฟเฟกต์อีกหนึ่งที เฮ้ยคือสวยและดีนะแกคือคือได้อะได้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  อันนี้คือเท่นะครับอันนี้คือเท่นะโดยส่วนตัวชอบครับใครว่าไงไม่รู้แต่ฉันชอบเออเป็นไงนะครับคิดเห็นยังไงบ้างกับ P-Bandai Gundam Rose ตัวนี้เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรือจะแนะนำติชมรายการก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจากกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับคนละหนึ่งไลค์นะขอบคุณนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยกันกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับทำไมถึงต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือน ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเอาชื่อปูเป็นเดิมพันเพราะตัวฉัน ไลฟ์ไม่เป็นเวลาครับผมไลฟ์ไม่เป็นเวลาครับผม <laughs> ช่วงนี้ร้อนเงินก็ไลฟ์ไม่เป็นเวลาครับอ่ะตามนั้นนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆไลฟ์ใหม่ๆจากทาง Hobby Bear นะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะมันจะได้เด้งเตือนนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไรหน้านะครับสำหรับ Rose Gundam ตัวนี้อ่ะไม่ใช่ Gundam Rose ตัวนี้ชอบเออก็ไปหากันได้นะมันเป็น P-Bandai เด้ออ่ะไปแล้วจ้านะบ๊ายบาย มัมมัมมัม แกฉันจะพูดไม่ได้เลยปิยันย่าโรส ปิยันปิรันย่าโรสได้แล้วได้แล้วได้แล้วเออกว่าจะพูดได้ปิรันย่าโรส เออไม่เป็นอันทำอะไรแล้วครับพูดแต่ชื่อนี้นะฮะอ่ะไปละจ้านะบ๊ายบาย มัมมัมมัม